วันนี้ผมจะมาพูดถึงคำคำหนึ่งครับ คำคำนั้นคือคำว่า Spirit ครับ พอผมพูดถึงคำว่า Spirit เนี่ยผมเชื่อว่าทุกท่านก็จะคิดถึงหลาย ๆ สิ่งแตกต่างกันไปนะครับ บางคนก็จะคิดถึงวิญญาณบ้าง คิดถึงพลังงานที่จับต้องไม่ได้บ้าง หรือบางคนอาจจะลามคิดไปถึงพลังงาน หรือกำลังใจในการออกกำลังกายได้ด้วยซ้ำไปนะครับ แต่ทุกท่านทราบไหมครับว่าคำว่า Spirit เนี่ยมันมีอีกนัยยะหนึ่งที่ถูกใช้มานานแล้วครับคำว่า Spirit เนี่ยถูกใช้ในวงการอาหารเครื่องดื่ม เรียกแทน alcohol based spirit ครับ ในหมวดหมู่ของเขาก็จะมีวอดก้า จิน รัม ติกิล่า วิสกี้ แล้วก็สปิริตอื่น ๆ ในพื้นถิ่นอีกมากมายทั่วโลกนี้นะครับ ณ ที่นี้จะไม่ได้รวมเบียร์กับไวน์อยู่ในนี้ด้วยนะครับ ในวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงนิยามของสปิริตในมุมมองของผมเองครับ ที่อยากจะให้มันเปิดกว้างขึ้นมากกว่าเดิมนะครับ ผมแปลสปิริตเหมือนทุกท่านเลยครับ ผมแปลสปิริตว่าเป็นวิญญาณครับ ผมเชื่อเสมอครับว่าเครื่องดื่มที่ดีนั้นจำเป็นต้องมีสปิริตต้องมีวิญญาณเป็นของตัวเองครับ แล้วสิ่งเหล่านั้นคืออะไรล่ะครับ ในความคิดผมวัตถุดิบทุกอย่างในโลกสามารถเป็นสปิริตได้ครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็น alcohol เสมอไป ต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวผมนี่ไม่ได้ anti alcohol เลยนะครับ โอเคกับ alcohol มากๆ เพียงเราจะมาพูดในมุมมองที่อยากให้มันกว้างขึ้นนะครับ ภายใต้คำว่าอะไรก็ได้นี้คืออะไรครับ ภายใต้อะไรก็ได้ของวัตถุดิบมันจะต้องมีความหมายครับ มีที่มาที่ไป และมีพลังพอที่จะมาเป็นวิญญาณของเครื่องดื่มได้ครับ สิ่งเหล่านี้จะเป็นตัวอย่างวัตถุดิบที่ผมได้เคยนำมาทำเป็นเครื่องดื่มมาก่อนครับ ตัวแรกครับขวาสุดนะฮะของทุกท่านเนี่ยจะเป็นเคยนะครับ เป็นเคยของอชุมชนประมงเรือเล็กจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ผมนำเคยหรือกะปิเคยเนี่ยมาทำเป็นผงนะ แล้วก็นำมาทำเป็นเครื่องดื่มต่อได้ ก็จะมีความนัวนะครับ มีความเป็นเอกลักษณ์แล้วก็เล่นได้เยอะเลยทีเดียว ตรงกลางครับสิ่งนี้คือเป็นเชื้อรานะครับ อันนี้เป็นเชื้อราที่มี common name ว่าโคจิ หรือว่าชื่อทางวิทยาศาสตร์คือ Aspergillus oryzae นะครับอพอผมพูดถึงตรงนี้ทุกคนอาจจะแบบตกใจนิดนึงว่าหืมนี่เอาเชื้อรามาทำเครื่องดื่มมันกินได้เหรอ มันอันตรายหรือเปล่านะครับ คือโคจิเนี่ยผมเชื่อว่าทุกท่านเคยดื่มหรือเคยกินมันเข้าไปนะฮะ เพราะโคจิเนี่ยเป็นเชื้อราตั้งต้นนะครับของการหมักมิโซะโชยุสาเก แล้วก็โรคหมักดองอื่นๆอีกมากมายในโลกนี้ครับ อีกสองตัวนะครับคือใบกับรากครับ ใบนี่คือใบลูกหม่อนหรือว่ามัลเบอรี่นะครับ ตัวใบเขาก็สามารถนำมาสร้างความนัวให้กับรสชาติอื่นๆได้มากมายนะฮะ ตัวรากสิ่งรากรากนี่คือรากหอมชูนะครับ เราอาจจะคุ้นเคยรากหอมชูในอาหารของกลุ่มชาติพันธุ์อะไรนะฮะ ตัวผมเองเนี่ยใช้สิ่งนี้มาสกัดนะฮะ และนำไปทำเป็น non-alcoholic bitter นะครับ ต่อไปครับเรามาดูที่ผมหยิบของจริงมาวางไว้ตรงนี้ ของจริงที่ผมมาวางไว้ตรงนี้เป็นน้ำผึ้งนะครับ ทั้งสามขวดนี้เป็นน้ำผึ้งจากพืช เท่าที่สืบทราบนะครับเป็นผึ้งพันธุ์เดียวกัน เพียงแต่ว่าความแตกต่างก็คือผืนป่าและสิ่งแวดล้อมที่เขาสร้างเขาขึ้นมาเป็นน้ำผึ้งแต่ละขวดนะครับ ทางซ้ายสุดเนี่ยเป็นของป่าในจังหวัดน่านครับ มีรสชาติผลไม้ honey tone ชัดนะครับ แล้วก็มีความหวานนำตัวกลางเนี่ยมีความนัวนิดหน่อยนะครับ มีความอุดมสมบูรณ์ของรสชาติสูง honey tone ชัดเช่นเดียวกัน ของป่าทางจังหวัดเชียงรายครับ ตัวขวาสุดครับ อันนี้แปลกสุดเลยผึ้งพันธุ์เดียวกันนะครับ แต่สิ่งนี้ได้ออกมาเป็นชาวบ้านเรียกว่าน้ำผึ้งทะเลหรือน้ำผึ้งดำนะครับ น้ำผึ้งทะเลหรือน้ำผึ้งดำเนี่ยจากป่าโกงกางจังหวัดพังงานะครับ ถ้าหลับตาชิมเนี่ยเครื่องดื่มแก้วจะแทบไม่รู้เลยครับว่ามีน้ำผึ้ง เพราะ honey tone เขาแทบไม่มีเลย แล้วก็แตกต่างมากพอสมควรนะครับพอผมพูดมาถึงจุดนี้ครับ มีต้นไม้ต้นหนึ่งวางอยู่ตรงนี้ <laughs> ต้นนี้คือต้นที่ชื่อว่าเต่าล้างนะครับ อันนี้ผมได้จากหมู่บ้านหินลาดในนะจังหวัดเชียงรายนะครับ เต่าล้างเนี่ยชาวบ้านเขากินแกนตรงกลางนะครับ ผมนำแกนตรงกลางเนี่ยมาเคี่ยว แล้วก็ทำเป็นเครื่องดื่ม ตีความใหม่ให้เป็นอีกแบบหนึ่งพอมาถึงตรงนี้ผมเชื่อว่าทุกคนอาจจะสงสัยว่าหน้าตาเครื่องดื่มมันจะเป็นยังไง สรุปมันคือแค่น้ำสมุนไพรโบราณโบราณแก่ๆหรือเปล่านะครับ อันนี้จะเป็นหน้าตาเครื่องดื่มเบื้องต้นที่ผมได้เคยทำที่ร้านนะครับ จริงๆแล้วมันจะมีหน้าตาอีกมากมายขึ้นอยู่กับว่ามันต้องการที่จะสื่ออะไรนะครับ เหมือนที่พิธีกรได้แนะนำนะครับ ผมชื่อคีนะครับ เป็น non-alcoholic mixologist นะครับ ก็โดยอาชีพแล้วเนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นบาร์เทนเดอร์ธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งครับ แต่เมื่อเวลาผ่านไปนานเข้าเนี่ยผมดันเลิกดื่ม alcohol ซะงั้นครับ พอผมเลิกดื่ม alcohol เนี่ยมันก็เลยทำให้ผมเปิดกว้างคำว่า Spirit ที่เราใช้มาตลอดชีวิตอะกว้างขึ้นแล้วก็ใหญ่ขึ้นนะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยผมทำร้านที่ชื่อว่า intangible Bar นะครับ เป็น non-alcoholic cocktail bar ที่เสิร์ฟ drink เป็นคอร์ส จินตนาการง่ายๆครับ เหมือนเราไปกิน chef's table แต่ว่าเราสลับได้เครื่องดื่มแทนเป็นคอร์ส แล้วก็มีpairing อาหารนิดหน่อย เติมเต็มในแต่ละคอร์สไปนะครับ ก็ก่อนที่จะตกผลึกมาเป็นร้านนี้ และก่อนที่จะมาเป็นผมในทุกวันนี้ครับ ในระหว่างทางในการศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับวัตถุดิบ หรือว่าสปิริตต่างๆ ในมุมมองผมเนี่ยสิ่งที่สำคัญกว่าการเปิดเว็บไซต์ หรือว่าเปิดหนังสือ มันคือการได้ออกเดินทางไปเจอวัตถุดิบจริง ๆ เพราะเราจำเป็นที่จะต้องหาความรู้ที่มันเกิดขึ้นจริง ๆ ในระหว่างทางนั้นทำให้ผมได้ความรู้มากมายครับ แล้วสิ่งที่ได้ให้ความรู้ผมมากที่สุดครับ คือชุมชนครับ คือชุมชน คือชาวบ้าน คือชีวิตที่อยู่ตรงนั้นครับ ชาวบ้านวิถีชีวิตต่างๆ ได้สอนผมทั้งในเรื่องของวัตถุดิบที่ผมต้องการตั้งแต่แรก ได้สอนผมในเรื่องของสิ่งแวดล้อม สอนผมในเรื่องของวิถีชีวิต ประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมครับ มันทำให้ระหว่างทางที่เกิดขึ้นเนี่ย มันตกผลึกคำคำหนึ่งระหว่างทางขึ้นมา ที่ผมใช้เป็น philosophy ของการดำเนินงานและเปิดร้านคำคำนั้นคือคำว่า Social Enterprise ครับ ก็ตัวผมเองก็จะพยายามใช้วัตถุดิบชุมชนให้ได้มากที่สุด แล้วก็อุดหนุนเขาได้มากที่สุด แต่การว่าอุดหนุนครับ มุมมองการอุดหนุนของผมเนี่ย ผมจะใช้วัตถุดิบที่ปกติชาวบ้านจะไม่ได้ขายครับ คือเป็นพืชพื้นถิ่นที่บางทีเราอาจจะไม่รู้จักหรือไม่เจอเนี่ย เมื่อเราใช้ตรงนั้นเนี่ย ชาวบ้านก็จะมีรายได้ ก็คือเป็นช่องทางรายได้ใหม่ๆ ให้กับเขาที่ปกติเขาไม่ได้ สิ่งที่ได้ต่อจากนั้นคือสิ่งแวดล้อมนะครับ เพราะว่าชาวบ้านไม่จำเป็นจะต้องไปถางหรือทำลายพืชพื้นถิ่นเดิม เพื่อปลูกพืชเศรษฐกิจ เขาจะรู้ว่าสิ่งนี้ขายได้นะ มีรายได้ เขาก็จะเก็บไว้ สิ่งที่มากกว่าเรื่องรายได้ครับ คือเรื่องไอเดียครับ เมื่อเรานำสิ่งเหล่านี้ออกมาตีความทำออกมาเป็นร้านให้เห็นในรูปลักษณ์รูปลักษณ์แปลกๆ ชาวบ้านเขาก็จะเห็นว่า อ้าว มันทำแบบนี้ได้เหรอ ทำแบบนั้นได้ด้วยเหรอ มันเกิดไอเดียขึ้นครับ พอเกิดไอเดียขึ้น บางชุมชนก็จะมีไอเดียมากพอที่จะลงมาขายให้กับในเมือง นำมาเสนอให้กับร้านอาหารต่างๆ หรือบางชุมชนก็สร้างผลิตภัณฑ์ของตัวเอง แล้วก็ขายต่อไปได้นะครับ ผมมองว่าจุดเล็กๆตรงนี้มันสร้างวงจรที่เป็นความ sustainable ไปได้เรื่อยๆ แล้วก็ขยายไปได้อีกเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ครับ การคิดคอร์สของร้านครับ ร้านผมจะแบ่งคอร์ส การคิดคอร์สเนี่ยเป็นสามส่วนด้วยกัน ส่วนหนึ่งก็คืออย่างที่บอกเนาะ นำวัตถุดิบชุมชนมาก่อน แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญคือตามชื่อร้านครับ คำว่า intangible แปลว่าจับต้องไม่ได้ ในร้านเนี่ยผมเชื่อเสมอครับว่าสิ่งที่พัฒนาสำคัญมากที่สุดและเป็นประโยชน์ต่อคนเรามากที่สุดเนี่ยคือการพัฒนาจิตใจ คือการพัฒนาข้อคิดแนวคิดและสิ่งสำคัญคือความรู้ ในคอร์สของร้านเนี่ยมันจึงจะมี concept ของแต่ละคอร์สอยู่ตามชื่อร้าน เพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อลูกค้าเป็นข้อคิดเป็นแนวคิดบ้าง มันจะมีสองส่วนที่สุดท้ายแล้วมันจะนำมาประกอบกันในแต่ละฤดูกาล โดยใช้ประสบการณ์การทำบ้างเทคนิคต่างๆบ้าง breakdown ลงไปเป็นเมนูแต่ละเมนูร้อยเรียงเป็นเรื่องราว บางเมนูอาจจะสื่อผ่านรสชาติครับ บางเมนูอาจจะสื่อผ่านกลิ่น บางเมนูอาจจะสื่อสารผ่านองค์ประกอบทางเคมี หรือแม้แต่ความรู้สึกหลังจากที่ดื่มไปนะครับผม ทีนี้ครับเมื่อทำแบบนี้สิ่งที่ผมเจออยู่เสมอเลยครับ คืออุปสรรคที่เจออยู่ตลอดเวลา อุปสรรคสิ่งนั้นคือในบางครั้งครับ ผมได้วัตถุดิบบางตัวมามีความสุดโต่งสูงมาก การทำเสิร์ฟให้ลูกค้าผ่าน concept ปั๊บเนี่ยมันจะเกิดความสุดโต่งในตัวเครื่องดื่มขึ้น คนที่ชอบก็จะชอบเลยครับ กินแล้วก็จะรู้สึกว่าโหรักเมนูนี้มาก อันนั้นจะไม่ใช่ปัญหาครับ แต่กลับกันครับ จะมีคนที่กินเมนูเดียวกันนั้น แต่กินแทบไม่ได้เลย จินตนาการเหมือนกับคนชอบกินทุเรียนกับคนไม่ชอบกินทุเรียนนะครับ มันจะมีความสุดโต่งในเมนูนั้นๆอยู่ ซึ่งถ้ามองในด้านธุรกิจ ทุกคนจะบอกว่าเฮ้ยมันจะเป็นปัญหาที่คาราคาซังมากเลยนะ ถ้าคียังทำแบบนี้ต่อไป แต่ตัวผมเองผมกลับมองว่าในนั้นมันมีข้อดีมากมายเลยนะครับ เพราะว่ามันทำให้ผมรู้ครับ มันทำให้ผมรู้ว่าผมจะต้องศึกษา และเข้าใจวัตถุดิบมากขึ้น ในขณะเดียวกันเทคนิคผมก็ต้องเก่งขึ้น และผมต้องเข้าใจลูกค้ามากขึ้น มันเหมือนเป็นการกดอีโก้ตัวเอง เตือนตัวเองว่าเออเรายังต้องพัฒนานะ เพื่อให้เราถ่ายทอดสิ่งเหล่านี้ไปได้ตามเจตนารมณ์นะครับ ผมเชื่อเสมอครับว่าวัตถุดิบทุกอย่างในโลกนี้มีคุณค่าครับ เพียงแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างอาจจะไม่ยังไม่ได้ถูกประเมินเป็นมูลค่าออกมาแค่นั้นเอง ผมเชื่อเสมอครับว่าทุกๆชีวิตทุกๆอาชีพและการงานในโลกนี้จำเป็นต้องมีสปิริตเป็นของตัวเอง และมีสปิริตเป็นของตัวเองอยู่แล้ว ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเรื่องราวของสปิริตของผมในวันนี้เนี่ยจะไปช่วยทำให้สปิริตของทุกท่านชัดขึ้น เห็นเป็นรูปธรรมมากขึ้น และยั่งยืนมากขึ้นนะครับสำหรับวันนี้รักษาสุขภาพนะครับทุกท่าน สวัสดีครับ